วัสดีค่ะ ช่วง English with บุ๋มวันนี้นะคะ บุ๋มจะมาบอกถึงการออกเสียง ch แล้วก็ sh ค่ะ อื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจในการออกเสียงตัว h กันก่อนนะคะ ตัว h เนี่ยไม่ใช่ h นะคะ ต้องออกเสียง h อย่างนี้นะคะ h เสียงแรกนะคะ ch มันจะเป็นเฉสั้นๆนะคะ อย่าง ch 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 อย่างนี้นะคะ แล้ว sh เนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบ ยาวๆ เหมือนที่เราเวลาเราจะบอกให้ใครเงียบๆ เราจะพูดอย่างเงี้ย นั่นแหละเสียง sh นะคะเอ่ออย่างเช่นคำว่าภาษา อังกฤษนะคะ ภาษา อังกฤษเนี่ยก็ English ใช่ไหม ก็คือ English อย่างนี้นะคะ English เพราะว่า eng เนี่ยมันมีตัว g ใช่ไหมแม้มันเหมือนเป็นคำควบกล้ำ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดคำว่า English เนี่ยเราต้องพูด English เห็นไหมแล้วมันลงท้ายด้วย sh มันต้องเป็น sh English พูดเร็วๆก็ English เห็นไหม English I love speaking English อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราจะออกเสียงไง ch ch sh อย่างนี้นะคะ มาดูกันที่คำแรกนะคะ นั่นก็คำว่า catch ที่แปลว่าจับนะคะ เห็นไหมมันเป็นเสียง ch เป็นเสียงสั้นๆ เสียงเฉสั้นๆ ก็ catch แล้วอีกคำหนึ่งคือ cash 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 ที่แปลว่าเงินสด เสียงมันจะยาวเห็นไหม เสียง sh มันจะยาว cash อย่างนี้นะคะ คำต่อมาคำว่า teach teach ที่แปลว่าสอนนะคะ แล้วคำที่คล้ายๆกันก็คือคำว่า trash trash เห็นไหมเสียงยาว อีกคำหนึ่ง lunch lunch ที่แปลว่าอาหารกลางวัน lunch มันเป็น ch สั้นๆ lunch คำที่คล้ายๆกันก็คือ lush lush ที่แปลว่าโอ้มันเลิศ มันเลิศ lush นะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ French French ที่แปลว่าภาษาฝรั่งเศสนะคะ แล้วอีกเสียงหนึ่งคือ fresh fresh ที่แปลว่ามันสดชื่น หอมสดชื่นนะคะ อีกคำหนึ่งก็คำว่า each each ที่แปลว่าแต่ละ each แต่ละอย่างแต่ละคนแต่ละอะไรก็แล้วแต่นะคะ คำที่คล้ายกันคือคำว่า ash ash ค่อยๆออกนะคะ ค่อยๆฝึก ash อย่างนี้นะคะ ที่แปลว่าผง ผงที่ผงบุหรี่ผง ผงธุลีผงอะไรก็แล้วแต่ ash นะคะ อ่ะคำต่อมา witch witch ที่แปลว่าแม่มดนะคะ แล้วอีกเสียงนึงที่ที่คล้ายๆกันคือ wish wish ที่แปลว่าการขอพรอธิษฐานนั่นเองนะคะ คำสุดท้าย reach reach ที่แปลว่าจะเอื้อมไปจับ เอื้อมไปไขว่คว้า I can't reach my dream อีกคำที่คล้ายๆกันนะคะ คือคำว่า rash rash นั่นก็คือผื่นผื่นต่างๆ ผื่นแดง ผื่นคัน ผื่นอะไรก็ว่าไป เห็นไหมว่า ch กับ sh มันเสียงมันต่างกัน ch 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 อย่างนี้นะคะ sh ต้องเป็น sh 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 ไปฝึกเลย บอกไปฝึก sh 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 เลยไม่ได้ไล่นะคะ ฉันหัดออกเสียง sh ค่ะ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ